โอเค เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Idea Fable และตอนนี้คุณอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ เกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมคลาสสิกคู่บ้านคู่เมือง เอ้ย ไม่ใช่คู่บ้านคู่เมือง เรียกว่าอาจจะคู่โลกใบนี้เลยก็ได้นะฮะ ที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นนะฮะ มีเพียงผมอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยสัมผัสเกมนี้เลย วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเท่าไหร่ ก็คือ ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร แล้วก็ Minecraft เป็นอีกเกมหนึ่งที่ <laughs> ทำไมผมพูดเกมแล้วชอบติดรอเรือตลอดเลย โอเค Minecraft เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผม ติดอยู่ใน list ว่าต้องเล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้ฮะ แล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเริ่มเล่น Minecraft นะฮะ บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่แวะผ่านไปผ่านมานะฮะ ผมเล่น Minecraft ครั้งแรก และนี่คือ 1 นาทีแรก เรียกว่า 1 นาทีแรกเลยแล้วกัน เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร โอเค ตอนนี้กำลังทำสิ่งที่เรียกว่าเสาขึ้นไป คือผม ไปดูหนังสือสอนเล่น Minecraft มาเขาบอกว่า พอเริ่มมาแล้วเนี่ยผมต้องสร้างเสาขึ้นไป ก็เลยต้องเอามือทุบหินแล้วก็กระโดดแล้วค่อยสร้าง ตอนแรกผมคลิกเฉยๆ ก่อนไม่กระโดดแล้วมันวางไม่ได้ฮะ ก็เลยต้องโดดสร้าง โดดสร้าง เขาบอกว่าให้สร้างไว้เป็นแลนด์มาร์คที่เราเกิดตอนแรกนะ ผมไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมต้องทำเหมือนกัน แต่ผมสร้างไว้ก่อน สูงสูง สูงสูง โอเคลงไป อุ๊ย มันก็ต้องมี damage สิวะ มันเป็น Minecraft Survival แบงค์ โอ้โห เรียบร้อย น้องดอกไม้ ผมเสียเลือดไปฟรีๆเลย อุ้ยแต่เลือด มันรีเร็ว ตอนนี้มัน เมื่อกี้มันเกินครึ่งหลอด ตอนนี้มัน เหลือแค่3หลอดมันก็เต็มแล้ว แล้วอันนี้ผม แล้วผมจะ อ๋อ โอเค สลับอย่างนี้ฮะ สลับถือดอกไม้กับสลับมืออย่างนี้ โอเค แล้วต่อไปก็คือเราต้องทำวัสดุที่เป็นไม้ใช่ไหม ได้ ตัดไม้ ตัดไม้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยว่า ทำไมเราตัดไม้แล้ว ต้นไม้ยังอยู่ข้างบนได้ โอเคไป ทำไม้เพื่อที่เราจะให้ เราเข้าสู่ยุคไม้นั่นเอง เพราะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะมีอะไรว้าวตอนนี้นะฮะ เพราะว่าผมก็จะรอว้าวไปกับ การเดินทางในครั้งแรกนี้เหมือนกันฮะ โอเค เราจะคราฟยังไงนะ เราคราฟบล็อกได้ใช่ไหม โอ๊กบูด แล้วคราฟ โอเค อย่างนี้ อย่างนี้ มันมี craft เร็วกว่านี้ไหม โอเค พอ craft เสร็จแล้วแป๊บนึง เราต้อง craft stick ถูกไหม ต้องทำเอ้ย เราต้องทำโต๊ะ craft ก่อนสิ โต๊ะ craft คืออันนี้ โอเค มา มันสามารถทำอย่างอื่นแบบโดยที่ไม่ต้องคลิกลากได้ไหมฮะ แล้วเราก็เอาโต๊ะ craft วางแล้วก็ craft อย่างอื่นต่อใช่ไหมฮะ เช่น craft อุปกรณ์ทำของ มา ผมอยู่ข้างเสานี่แหละ ผมว่าเป็นสถานที่ที่ดี ก่อนอื่นเลยผมจะเอาหญ้าออกก่อน ผมชอบให้สถานที่ที่ผมอยู่เนี่ยระเบียบเรียบร้อยนะฮะ อุ๊ย เมล็ดพันธุ์ เอาเว้ย เข้าสู่การทำฟาร์มแน่นอน แล้วก็วาง โอเค วาง แล้วก็ใช้ยังไงอะ ใช้ไงอะ F เหรอ E เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ E ดิ กดใช้ไงอะ อ๋อ คลิกขวา โอเค แล้วเราก็จะทำขวาน ต้องทำขวาน ต้องทำอันนี้ โอเค แล้วก็ต้องไปเอาไม้อีกอะ ตอนนี้ไม้มันไม่พอ ไม้ไม่พอ ไม้ไม่พอ เราต้องทำขวานก่อน E เอ้ย ไม่ใช่ E คลิกขวา แล้วก็ เราจะทำขวาน ต้องมีสติ๊ก แล้วก็มีบล็อกใช่ไหม เราต้องทำบล็อก โอเค แล้วก็ทำขวานก่อน แล้วเราจะเอาขวานไปตัดไม้ต่อ โอเค มา ตัดไม้ต่อ เพื่อที่ อย่างแรกเลยนะฮะ ก็คือเราต้องรอดคืนนี้ไปให้ได้ก่อน ไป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  แล้วใบไม้เขาจะร่วงไหมฮะ หรือว่าเขาจะอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ตลอดเหรอ ถ้าเราไม่ตีมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เหรอ ต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ โลกนี้ต้องอยู่ในความระเบียบเรียบร้อยนะทุกคน อุ้ย อะไรร่วงไม่รู้อะ หรือว่ามันเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้หรือเปล่า โอเค แสดงว่าการทำฟาร์มของเรา อุ้ย เนี่ยมีร่วงอีกแล้ว เราได้อะไรมา อันนี้เหรอ โอ๊กแซมปลิง น่าจะอันนี้นะ เอาไว้ปลูกต้นโอ๊กแหละ ผมว่าต้นนี้คือต้นโอ๊กสินะ เราต้องทำ pickaxe นะ แล้วก็ทำดาบ สวย แล้วก็ทำพลั่วต้องใช้ปะวะ อาจจะยังไม่ต้องใช้ หรือว่าต้องทำพลั่ว ถ้าพลั่วแล้วก็ทำมาทุกอันเลยแล้วกันนะ แล้วก็เหลืออีกอันนึงเป็น อันนี้ มา new recipe โอเค มาใส่หมดเลย หลังจากนั้นก็เราจะไปที่ ถ้ำใช่ไหม แล้วก็ทำการขุดสิ่งที่เรียกว่าเหล็ก เมื่อกี้ผมเห็นถ้ำอยู่ฝั่งนี้นะ นี่อยู่ตรงเสาเราเลย เสาชื่อเรา มันมีถ้ำลงไปข้างล่าง เนี่ยผมก็น่าจะขุดตรงนี้ได้ แล้วเอาไปทำให้เราก้าวเข้าสู่ยุคเหล็กได้ถูกไหม นี่ไง Stone Age ได้จริงๆด้วย ฮึบ เดี๋ยวแล้วผมจะขึ้นยังไง เดี๋ยว ต้องวางแผนดีๆ ต้องขึ้นได้นะ ต้องเป็นบันไดนะ โอเค ตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้ขุดอันนี้ โอเค ปั๊บ ปั๊บ เราจะขึ้นมา โอเค สวย อันนี้เป็นปีกไม่สวย เน้นสวยงาม สวยงาม แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ถ่านหิน ถ่านหินใช่ไหม โอเค ผมว่ามันเริ่มมืดแล้วว่ะ เฮ้ย ผมไม่ทัน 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 เฮ้ย ผมไม่ทัน ผมไม่ทัน ผมไม่ทันว่ะ โอเค อันนี้ เอาไว้ขุดอันที่แข็งแกร่งเหมือนเดิม แล้วก็ ขวาน เราต้องคราฟ เราต้อง ประตูต้องใช้ท่อนไม้ แล้วก็ต้องคราฟอันนี้ด้วยฮะ นี่ต้องคราฟประตูอะ แต่แบบเรายัง ไม่มีอันนี้เลยอะ อุ้ยมันมืดมากแล้วว่ะ มันมืดมากแล้วว่ะ แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยผมเจอสัตว์ เจอสัตว์ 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 เจ้าหมู เจ้าหมู มาเป็นอาหารข้า มาเป็น เฮ้ย ไปไหน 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 เฮ้ย ไปไหน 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 เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 โอเค สวย ต้องการไฟ ต้องการไฟ โอ้ย มันเริ่มมืดแล้วว่ะ เราอยู่ไงวะ เราขุดตรงนี้ไหม ขุดตรงเนี้ย ขุดให้มันเข้าไปนิดนึง ให้มันเป็น อุ๊ย ตรงเนี้ย ให้มันเป็นเข้าไปอ่ะ แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ฮะ เนี่ย ทำเป็นโพรงเข้าไปเป็นถ้ำเว้ย แล้วก็สร้างเป็นบ้าน เคยเห็นเขาเล่นอยู่ เคยเห็นเขาเล่น เราต้องคราฟไอ้นี่ด้วยไฟอ่ะ โอเค สวย แล้วก็เอาไปวาง วาง โอเค สวย แล้วก็วางตรงนี้ฮะ นี่ ติด แล้วก็เราขุดลงไปข้างล่างใช่ไหม เราจะวางไว้หน้าบ้านอันหนึ่ง แล้วเราจะขุดไปต่อ อุ้ย เช้ายัง เช้าแล้ว อุ้ย ไม่ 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 มันมีเพลง มันมีเพลง แย่แล้ว เพลงอะไรอ่ะ เพลงนี้บ่งบอกอะไรอ่ะ ใจเย็น ใจเย็น ผมบอกว่าเป็นกลางคืนเหรอ หรือยังไง อย่าทำให้ผมตกใจนะ อย่าเพิ่งมีอะไรโผล่ออกมา ไปก่อนไปก่อน แล้วก็ทุบอันข้างบนแล้วก็ตรงนี้ผมจะวางทอร์ชไว้ อุ้ยกดผิดโอเคสวย เราจะเอาอันข้างบน อันข้างบนฮะ เราจะเก็บอันนี้ได้ไหม เก็บมาวางได้ไหมอะ มันเก็บของอันนี้ยังไงอะ เก็บไงอะ ก็ไม่ได้ทุบเลยแล้วกัน โอ้โหเสียงเพลงดังมากคุณ ผมเอาเสียงเพลงลงนิดนึงแล้วกัน คือมันก็นี่นะมันก็เพราะนะ แต่ว่ามันดังเอ้ยมันดังเกินไปโอเค แล้วก็เราจะสร้างประตูเว้ย ประตู โอเค ประตู เอ้า ได้ปะ โอเคแล้วออกยังไงอะ อ๋อคลิกขวาออกโอเคปิดสวย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนประตูคู่ไงประตูคู่ ไม่มีเตียง เอาละ ถ้ามันจะข้ามคืนนี้ไปมันต้องนอนผมลืม แต่เรามีอาหารนะเว้ย ไม่เป็นไรฮะเราสร้างสิ่งที่เรายังไม่สร้างนั่นก็คือเตา ไอ้นี่ เตาอบ โอเค smoker เหรอ ปึ๊บวางป๊าบ แล้วก็ คลิกขวาใช่ไหม เราจะ ปิ้งไก่ ใช่ไหมเฮ้ยจริงนะ ได้ปะได้ปะได้ปะ เอาเสร็จแล้ว โอ้มันเอาวางอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา โอเค Banner Pattern Right Gay Dry อันนี้คืออะไรอะ เราน่าจะต้องอยู่ในนี้สักพักเนี่ย ต่อไปที่เราจะทำก็คือหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ สตริงหายังไงอะ ไอรอนเหรอ โอ้โหฮุก ไม่รู้หายังไงเลย แล้วเราจะหา resource ยังไงบ้างอะ มีหินนู่นนั่นนี่ ผลไม้กองไฟโอ้จุดในความงงว่ะ มีหลายอย่างเหลือเกินโอเค คลิกขวาแล้วก็เอาอาหารเข้ามา มันเช้ายังอะ เช้าแล้ว สวย เช้าแล้วต่อไปเราต้องไปทำเตียงฮะ คือการออกหาแกะ ปึ๊บ มีสระน้ำตรงนี้ อันนี้เอามา อุ๊ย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 ไม่ได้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  อุ๊ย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 อะไรอะ เฮ้ย อีหยังวะนี่ อีหยังน้อ เฮ้ยทำไมผมเก็บไม่ได้อะ ธนูเหรอ อะไรนี้อันนี้ผมเก็บไม่ได้อะ ผมตีตัวอะไรไม่รู้ ได้กระดูกมาเฮ้ย น้องแกะน้องแกะ น้องวัวน้องวัวเฮ้ยผมเจออะไรไม่รู้ ไม่เห็นไม่เห็นไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยคุณม้าเฮ้ยไม่ใช่ลามะ เอ้า อ๋อนี่เป็น NPC เหรอ โอ้ trading เฮ้ยแป๊บนึง เหรอ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเราทำอะไรกับเขาได้อ๋อซื้อของได้ฮะ Sand เหรอ Purple Dye Bucket of Dry Vocal Fish Purple Seeds ผมซื้อนี้แล้วกันผมจะรู้ได้ไงว่าผมมีเงินเท่าไหร่อะ โอเคผมยังไม่รู้ แป๊บนึงอย่าใจเย็น เรายังไม่รู้ว่าระบบเทรดตรงนี้มันเทรดยังไงนะที่ผมเตรียมตัวมาก็คือผมจะเตรียมตัวว่าผมจะ survival ในตอนนี้ยังไงซึ่งตอนนี้ผมต้องหา คุณแกะฮะเพื่อที่ เราจะได้มันวิ่งเร็วได้ปะ โอเค มีแต่คุณวัว มีแต่คุณวัวคุณวัว มีแต่คุณวัวไม่มีคุณแกะเลยอะ แล้วเราจะเพิ่มเลือดยังไงฮะ มีไฟมีลาวาด้วยเหรอ อุ้ยเจอคุณแกะแล้ว คุณแกะน้อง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 แกะ น้องแกะน้องแกะเออเรียบร้อยเรียบร้อย น้องแกะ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 เขาบอกว่าถ้ากระโดดไปตีด้วย มันจะติด critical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  เขาบอกอย่างนั้น อืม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 โอเคสวย ตัวสีดำอะไรคุณม้าเหรออุ้ยผมเจอสัตว์ เยอะเลยนะ แต่ตอนนี้เลือดมันลดแล้วคุณคนนี้ก็ไม่ไปไหนเลย ติดบล็อกเหรอฮะหรือว่าพาลามะมากินหญ้า โอเคไม่เป็นไร บ้านเรารูนี้ ตรงนี้มัน ไม่สวย ลงไปอุ๊ย เลือดโดนอีกแล้ว เราจะทำเตียง ฮึบ เตียง ต้องทำเตียง ฮึบ นี่ไงเตียง ฮึบ สุดจัด เราเอาเตียงวางตรงนี้ เฮ้ย เตียงวางตรงไหนดีอะ เตียงห้ามวาง อันนี้ประตู มัน เขาบอกว่ามันลางไม่ดี ทางเข้าเห็นไหม มันเป็นทางประตูเข้า ห้ามวางเตียงตรงนี้ ฮวงจุ้ยไม่ดีฮะ เราต้องวางแบบ วางไงอะ โอเค นี่วางอย่างนี้ เราก็จะนอนได้ เราได้เตียงแล้ว ต่อไปทำอะไรอะ หาอาหาร ก็ทำกับข้าวทิ้งไว้ถูกไหม ผมว่าผมต้องการสิ่งนี้ ต้องการกล่องเก็บของ เพราะว่าของเราเริ่มเต็มแล้ว กล่องเก็บของ ค่อยๆหา ครับไม้ ไม้ไม่พอ ไปสิครับ ไม้ไม่พอก็ไปสิครับ ไป หาไม้ต่อ กี่โมงแล้วเนี่ย ยังบ่าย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  ไม่ดึกมาก โอเค แล้วพอเราได้ เราสร้าง ผมได้ยินเสียงอะ ซอมบี้ เดี๋ยว ซอมบี้อยู่ไหน ไม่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  โอเคไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ยินเสียง ใช่ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น สร้างบล็อกฮะ มันสามารถสร้างทีละเยอะได้ไหมอะ ว่าเราจะเอากี่บล็อกอะไรเงี้ย คือเราต้องใช้เยอะเลย เอา2กล่องแล้วกัน เอานี้ออกมา แล้วก็ ลากหนึ่งตึ๊ดตึ๊ด ได้มา1กล่อง แล้วก็ไม่พออะ ได้1กล่อง อ๋อ2กล่องพอดี สวย ฮึบ แล้วก็วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ นี่ วางไว้ก่อน ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ อุ้ย มันเป็นกล่องใหญ่ติดกัน แล้วเราจะเอาอะไรวางไว้ดี ประตูแล้วกัน ประตูเราเอาไปทิ้งได้วะ ไว้แค่นี้ก่อน ได้ยินเสียงไอ้นี่เว้ย ซอมบี้อะ แป๊บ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  เรากินข้าวก่อนได้ไหม กินข้าวไงอะ นี่ ต้องกดอย่างนี้ป่ะ แล้วก็กิน อ๋อ อย่างนี้ โอเค แล้วเราเพิ่มเลือดยังไงอะ นอนเหรอ ลองไหม ผมว่ามันต้องลองวะ ไม่ได้อยู่ข้างล่างอะ อยู่ข้างบน เสียงอะไร เสียงอยู่ไม่ไกลอะ แต่ว่าอยู่ไหน ตัวอยู่ไหนไม่รู้ พระอาทิตย์ตกแล้วไปดีกว่า ขอนอนก่อนนะ โลเคชั่นเราช้าแล้วเนี่ย โอเค นอนยังไงนะ เอ้า อันนี้คือนอนยัง เอ้า นอนแล้ว ปึ๊บ เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย และสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวมากว่านี้ก่อนวันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะเดี๋ยว ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วกันว่าเล่นอะไรยังไงกันต่อ สำหรับ part นี้กับ Minecraft สวัสดีครับ